แม่บุ๊คโกะร้องไห้หนักเขียนมอบพินัยกรรมไม่ทันตั้งตัว เรียกได้ว่าสำหรับครอบครัวบูรณาชีวาวิไลที่ล่าสุดลูกๆทั้ง3คนอย่างบุ๊คโกะธนชพันธ์โบรันและเบลเยียมภาวินีเข้ามาบอกรักคุณแม่แม่แมวภาวนาโดยการให้เซ็นใบมอบอำนาจไว้ให้ และงานนี้แม่แมวก็โดนลูกๆเซอร์ไพรส์กลับด้วยการมอบของขวัญปลอบใจ ซื้อทริปบินลัดฟ้าพาเที่ยวฝรั่งเศสไว้ให้ บอกเลยว่ามีน้ำตา หลังคุณแม่ได้เห็นของขวัญที่ลูกๆได้เตรียมไว้ให้ โดยแม่แมวภาวนาเปิดใจทั้งน้ำตาว่ามีความตื้นตันใจ ถึงแม้จะยกสมบัติให้ลูกๆไปแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาลูกๆทั้ง3คนก็ดูแลแม่ดีมาก แม่ก็รู้สึกภูมิใจ และยิ่งเห็นทริปที่เขาซื้อให้แม่ แม่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ไปฝรั่งเศส ก็ต้องขอบคุณลูกๆ เพราะถือว่าเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด ในวันแม่ปีนี้ปลื้มใจมาก